สวัสดีครับสมเรียบสูตรสมรูเรียบ
สวัสดีจ้า
เห็นแววๆว่าฝันดีแล้ว
ครับ โอ้อันนี้ถ้าการฝันนี่ฝันทุกวันเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าฝันยังไงนะเราให้ฟังหน่อย
แต่งด ไอ้ฝันช่วงนี้ช่วงคืนวันพระนั่นแหละฝันเห็น ท่านทิศพันธ์หรือคุมทรัพย์พญานาค อันนี้เกี่ยวกับ ทิศพันธ์คนเดียว
ค่ะ
ฝันเพราะเราก็ไปเดินสาย
ไม่เกี่ยวกับผม
ฝันเดินสายไปที่ประเทศกัมพูชาเพิ่งกลับเนาะ
อันนี้ก็ฝันเห็นหลวงปู่ด้วยเนาะแต่อันนี้ตัวเลขตัวอะไรก็อยู่อีกอย่างหนึ่ง
ฝันยังไงพี่ทัศน์เล่าละเอียดเลยเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ คืนนั้น เป็นคืนวันพระ ผมนอนตื่นประมาณตีสอง ตื่นตีสองแล้วก็ลุกมาก่อไฟให้หลวงปู่ <coughs> เสียงดังไหม เจ็บคอเลยนะ
เร่งเสียงอีกหน่อยก็ได้ค่ะ
ครับ <laughs> ก่อไฟให้หลวงปู่ประมาณตีหนึ่งตีสอง ครับประมาณนั้นแหละ แล้วก็ไปนอนต่อก็นอนไม่หลับก็เปิดพัดลมเพราะมันร้อนยังฝนยังไม่ตก เพิ่งตกเมื่อวานก็ลมแรง นอนไปประมาณสักตีสามก็ไม่หลับตีสี่ก็ลุกมาอีก มาก่อไฟให้หลวงปู่อีกก็นั่งบอกว่าหลวงปู่นอนไม่หลับ แล้วก็ไปนอนมันงีบหนึ่งนะพี่สเลดไปนิดนึง
สเลดอ๋อ
เห็นหลวงปู่เลยใส่ชุดขาวมา
งีบหนึ่ง
บอกว่าให้คุมทรัพย์พญานาคคือออยเนี่ยถอดรูป เนี่ยถอดรูปเนี่ยถอดรูปก็คือน่าจะเป็นช่อง YouTube อย่างนี้แหละ ออยเนี่ยถอดรูปถวายแคลงละเด้อ ถวายแคลงคือให้ พี่คุมทรัพย์พญานาคถวายว่าวตัวละ ถามว่าลูกเอามุยประมาณ ถวายแคลงถวายแคลงมุยนะ มุยปรำรวย
อืม
ครับถวายว่าวหนึ่งตัวตัวละ500เนี่ยให้ถวายคนเดียว อันนี้ตามฝันเด้อพี่
ครับ
อันนี้แล้วแต่พี่ <laughs> ผมก็เลยบอกว่า ทิศพันธ์ยังไม่ได้มาหรอกหลวงตาเนี่ยถอดรูปมันเติ้นมัวเต้ลูกตา คือภาษาแต่ก่อนเขาจะเรียกลูกตาลูกตาก็คือหลวงปู่นั่นแหละ
ครับ
ตาเธอยังหน้านางบ้านเคลงเอา เก็บ
อืม
โอยถวายตามันยากเต้เหรอเอา ตาเนี่ยถอดรูปกี่มัวไงนะจะมือขมัดวางเตขมัดเธออ้อยกี่ ถวายบานถวายเราเอาหรือ เราถวายนะปุ๊บผมก็เลยคิดได้ ว่าพี่พันไป ต่างประเทศ
เอาว่าวไป
ครับ
เอาไว้ไปเอาว่าวไป อันหนึ่งนะ1,000 กว่าบาทไปถวายที่ประเทศกัมพูชาแต่ว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้น
ครับ
เพราะว่าเอาไปแล้วไม่ได้ขึ้นเพราะว่าทางประเทศเขาไม่เหมือนเราเนาะ ต้องหาเชือกหาอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็ตั้งไว้กับหลวงปู่นี่แหละว่าว เดี๋ยวหลวง
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละพี่ถึงหลวงปู่มาเข้าในความฝันบอกว่าให้
อืม
คนถอดรูปคนถอดรูปก็คือคนถ่ายรูปนี่แหละ คนถ่ายรูปก็คนที่มาประจำก็คือขุมทรัพย์พญานาค แต่หลวงปู่ก็รู้จัก ว่าคนนี้คนนี้นี่เป็นอย่างนี้ก็เลยจัดให้เพราะว่าให้ที่พัน ถวายว่าวหนึ่งตัวตัวละ500
อืม
ครับ
ถ้า
ผมงีบได้นิดเดียวก็เลยตื่นมา
ตีเป็นเลขอ่ะ
ครับตีเป็นเลขคือตัวหนึ่งก็คือหนึ่งแล้วก็ตัวละ500แต่ถ้า
เป็นแนวทาง
ผมเคยฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคมันจะออก741
741
ครับ
อ๋อ
เคยฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคทีไรมันจะออก741
พศที่พันก็4114
เนี่ยที่เคยฝันเห็นแต่อันนี้ไม่รู้เด้อ
นี่เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
แต่
พรุ่งนี้มาใส่ให้เลขอีกอย่างนึง
ปีหนึ่งเอา
ถวายว่าวหนึ่งตัว
ถวายว่าว
เดี๋ยวมาพรุ่งนี้ผมจะให้อีกเลขอีกตัวหนึ่ง
อืม
มันเป็นความฝันนะครับ
อันนี้ความฝันคืนวันพระก็เกี่ยวกับช่องขุมทรัพย์พญานาค
เกี่ยวกับช่องทิศพันธ์ ก็เป็นความฝัน FC นะครับ
ค่ะ
ครับเป็นความฝัน
เดี๋ยวก็ต้องมาขึ้นให้ FC ได้ดูอีกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหลังน่าจะรองบออก
หมดถวายแคลงมุยตู้ปรำรวย
เอาตัวละ500
ครับ คนถอดรูปก็คือใครเรามีแต่ทิศพันธ์แหละผู้ชาย
ครับ 3 ครั้งแล้วที่ท่านฝันเห็นนะ
ครั้งที่สามครับ
ในครั้งที่3ครั้ง1 2นี่เข้าตลอดทุกงวด
ครับ ที่หนึ่งที่สองเข้าแต่ยังไม่ฝันถึงคุณมณีปายโย แล้วก็ลุงไก่เลย
อืม
เดี๋ยวงวดหน้าจะฝันเห็น
เดี๋ยวก็แวะมาเรื่อยๆครับ
ไปเห็นหน้าบ่อยเดี๋ยวก็ฝันเห็นแล้ว
แวบแวบไปแวบมา
ไม่พี่ถ้าบุญบารมี ดวงกระแสจิตไม่เจอกันเนี่ยยังไงก็ไม่เจอ
ใช่
ถ้า หลวงปู่ให้เจอเดี๋ยวก็เห็น
ค่ะ
ครับ
เจอกันทุกวันก็ไม่ฝันเห็น
ค่ะ
ถ้า กระแสจิตเราไม่ชนกันไม่เดินชนกันไม่เดินชนกัน
แต่ฝันได้ไงรู้ได้ไงว่า ไป เฝ้าไปที่ประเทศกัมพูชา ว่าวก็มีนะแต่ว่า ตอนถวายเราก็ไม่ได้ถือว่าวยกว่าว เพียงแต่ว่าไป
ไม่เหมือนคุณทรัพย์เอาว่าถวายนี่คือ เราปุ๊บกลุ่มทรัพย์ก็บอกว่าได้ที่ เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าฟันยังไงก็เลยบอก
เป็นเรื่องจริงนะครับฝันหลวงปู่
ครับบอกกับกลุ่มทรัพย์พญานาคว่าหลวงปู่ให้ถวายว่าวตัวหนึ่งตัวละ500แต่เคยฝันเห็นทิศพันธ์ทีไรมันจะออกเลขตัวนี้
ค่ะ
ครับกลับอายุครั้งที่สาม
ครับ
ครับ
ฝันครั้งแรกที่พันก็ถูกเลขนะครับที่ท่านฝันแล้วก็ถูกซื้อถูกนะ
ครับ คือสู่51เนาะงวดนั้น ฟังไม่งั้นไม่สบายใจแน่นอน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยมาทำเป็น YouTube วันนี้
ค่ะ
ฝันว่าหลวงปู่ให้ขุมทรัพย์พญานาคถวายว่าวตัวละ500หรือคนถอดรูปนี่แหละถอดรูปก็คือถ่ายรูปภาษาเขมร
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าภาษา
ค่ะเมื่อกี้นะคะพี่ทัศน์ก็ได้เล่าความฝันให้ฟังนะคะ เพราะว่าเคยฝันเห็นสองรอบนะคะ ก็แนวทางที่พี่ทัศน์ให้นะคะ ก็เข้านะคะก็ถูกนะคะ อันนี้คือความฝันเด้อนะคะ เพราะว่าพี่ทัศน์ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่นะคะ ก็เคยเข้าเคยถูกนะคะ ประมาณนี้ นะคะ ก็แอดมินก็นำเสนอนะคะ ให้ท่านผู้ชม FC แฟนช่อง นะคะ ได้รับชมนะคะที่ กระท่อมละสังขารบ้านรุนกับความฝันของพี่ทัศน์บ้างนะคะ แล้วก็ เสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็ จับปิงปองนะคะ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ที่แอดมินนำเสนอนะคะ แล้วก็ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมนะคะ ที่ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ที่หลวงปู่สวงนะคะ เคยอยู่นะคะ กระท่อมทุ่งนานะคะ นี่ก็คือเป็นกระท่อมของหลวงปู่เด้อนะคะ ตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะหลวงปู่ก็จะมาอยู่ที่กระท่อมนี้ แล้วท่านก็ละนะคะสังขารนะคะที่นี่นะคะ บ้านรุนตำบลอาโพนนะคะอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ ต้นไม้นะคะก็คือ ต้นมะขามนะคะ ที่อยู่ด้านหลังกับต้นมะกอกนะคะ เป็นหลวงปู่นะคะ ที่ปลูกกับมือนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เห็นหลวงปู่นะคะ ตอนยังมีชีวิตอยู่เนาะ เกิดท่านอยู่นะคะ แต่ว่า แอดมินไม่มีโอกาสนะคะ ที่จะได้มาเจอหลวงปู่นะคะ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่า ท่านละไปแล้วก็ ถึงได้รู้จักท่านมากขึ้นนะคะ เคยได้ยินอยู่นะคะ แต่ก่อนเนาะ ค่ะ เขาบอกว่าเป็นพระพีบ้าประมาณนี้แอดมินเคยได้ยินนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าหลวงปู่เด้อเพราะว่าเคยได้ยินเขาพูดกันนะคะ ท่านผู้ชม ให้แนวทางแม่นว่าอย่างนั้น นะคะ ให้โชคลาภแม่นนะคะ ก็เคยได้ยินมาสมัยเด็กๆนะคะ พอท่านละไปนะคะ ถึง ได้รู้จักท่านนะคะ ตอนที่ท่านละสังขารไปแล้วนะคะ รู้จัก จากแม่นะคะ แม่บุญธรรมของแอดมินเองนะคะ ได้เอารูปหลวงปู่สวงมาให้นะคะ รูปหลวงปู่สวงที่ถือต้นกล้านะคะ ข้าวน้ำดีนะคะ เอามาให้บอกว่า ปู่ท่านนี้นะคะ เป็นเทวดาเดินดิน เป็นเทวดาเล่นดินนะคะ ก็ตอนนั้นแอดก็ฟังไว้เฉยๆยังไม่ได้เชื่ออะไรเพราะนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถึงแม้ว่าแอดมินพูดไปให้ท่านผู้ชมเชื่อทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้เนาะ แต่อันนี้แอดมินก็เจอมากับตัวเองนะคะ ได้มาเจอได้มาเห็น สถานที่ของหลวงปู่อยู่นะคะ แล้วก็ได้ดีกับหลวงปู่ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ได้ดีนะคะ กับหลวงปู่สวง อันนี้แอดมินฟันธงพูดเลยนะคะ ว่าแอดมินได้ดีกับหลวงปู่สวงนะคะ ตั้งแต่ทำช่อง YouTube มานะคะ ได้หลวงปู่สวงช่วยนะคะ มาจุดธูปกราบไหว้ขอพรท่านนะคะ แล้วก็ท่านก็ช่วยนะคะสำเร็จนะคะ แม้แต่รถแอดมินนะคะ รถแอดมินออกมานี่นะคะ ก็ออกมาง่ายนะคะ จากที่แอดมินก็ไม่มีอะไรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะแอดมินก็ขอพรนี่แหละนะคะ ขอพรท่าน ท่านก็ช่วยท่านก็ให้นะคะ ถึงแม้ว่าโชคลาภแอดมินจะไม่มีนะคะ แต่ท่านก็จะให้จากการงานหรือว่าคนเราเนาะบุญวาสนาไม่เหมือนกันนะคะ มีไม่เหมือนกันนะคะ บุญเก่าบุญใหม่นะคะ มีนอกมีมากมีน้อยนะคะ ตามที่เราทำมาแต่ชาติปางก่อนนะคะ ส่งผลให้นะคะ รถคันที่แอดมินขับทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นเพราะหลวงปู่ช่วยนะคะแอดมินก็เลยถือว่าเป็นรถของหลวงปู่สวงนะคะ แล้วก็จะมีองค์หลวงปู่สวงนั่งอยู่ด้านหน้านะคะ ตลอดนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ รถนี้ค้ำคูณค้ำคูณนะคะค้ำคูณมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านปู่นะคะหลวงพ่อนะคะ ช่วยลูกช่วยหลานตลอดไปแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ ก็อธิษฐานขอพรได้หรือมีเวลานะคะ เดินทางมาได้นะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะตำบลอโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะแอดมินย้ำเสมอว่าเป็นเพียงแค่แนวทางรับชมอย่างมีสตินะคะ รับชมอย่าง